สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวา นี่พามาอยู่ในบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสมากอากาศร้อนครับวันนี้ครับ พามาสัมผัสกับบรรยากาศ ต้นไม้ใบหญ้า ความเขียวของธรรมชาติ รายล้อมไปด้วย ธรรมชาติสีเขียวนะครับ นี่มาผ่อนคลายให้ดูบรรยากาศ ที่สบายตานะครับ สองควานก็มาสองควานเช่นเคยครับ แปลงตรงนี้ก็เป็นแปลงยาของ ของ แซมสันนะครับ ควานเต้ยเป็นคนดูแลนะครับ ก็ปลูกเมื่อ ปีที่แล้วครับส่วนนี้ครับแปลงนี้ถูกปลูกเมื่อปีที่แล้วก็ตัด ได้ตัดสองรอบแล้วนะครับ ก็ ตัดเสร็จก็ เอาปุ๋ยมาใส่ครับรอฝน พอฝนมา พอจะได้เจริญเติบโตนะครับช่วงนี้ครับ เร่งให้ทันฝนนะครับเร่งให้ทันกิน พอช่วงฝนหมดปุ๊บ นี่ หญ้าก็จะไม่ค่อยโตเลยทีนี้ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงครับ ห่อนบอ ห่อนบออยู่มอม
อ่อนจ้า
โอ้ห่อนบึกบึก
สวัสดีครับ
ใส่แต่น้ำหอมนะใส่วนไปวนมาน้ำหอมนะ
ครับเป็นยังไงเนาะพี่น้องครับ
ถามข่อยดิ
ครับ
ข่อยก็สบายดีอยู่
ฝาก
ยืนเบิ่งกับมันก็สบายอยู่แล้ว
ไปถึงพี่น้องที่ ถือพ้น
ถึงน้ำมะ
สมทบเนาะครับเนาะเออสมทบนะ ยัง
สุบทุบ <laughs> โอ้ย
อุทกภพยังไงนี่
อุทกภัย
เออทบกับ เออ
อุทกภัยอ่ะถ้าน้ำท่วมมัน
ทบ ถือพ้นนี่เนาะครับเนาะ
เออถึก
ครับ
ฝนถึกพายุถึกน้ำท่วมไหม
ครับถึงน้ำท่วมน้ำยังกะ สู้ๆเด้อพี่น้องครับผม อันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ครับ
เฮาก็สิผ่านเรื่องร้ายๆนี่ไปนำกัน
อืม
ของทุกอย่างมีทางแก้
มีทางเกด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างเงินก็บ่ได้สำคัญหรอกครับกำลังใจนี่แหละครับผมที่สิมอบให้ครับผม
คนอ่อนไหวยัง
คนออมไว้กำลังใจสำคัญที่สุด
เฮ้ย
นะครับ นี่ครับ วิธีการใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง
นี่เหรอใส่ปุ๋ยตัวนี้ป่ะ
ครับ
อันนี้ก็ มากไอ้หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น น้ำท่วมไม่ว่าจะเป็น
โควิดเนาะพี่เนาะ
โควิดโอ้ยจากหยังตัวหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
บาปน้ำกำสัตว์เนาะโลกลายมาแล้วก็ยัง
อืม
อันนี้เนาะก็ยังมีน้ำมาท่วมอีกโอ้พี่น้อง
เพราะซ้ำกรรมสัตว์
ที่ว่าจังได
ไม่เจอแค่ปัญหา
ครับหากิน
ของโรคระบาดนี่ก็มันก็ พอ สาหัสสากันอยู่แล้วนะครับนี่ยังมาเจอน้ำท่วมอีก
หาอยู่หากินก็ยังยากแล้วก็ยัง
อืม
ยังบ่ได้หาเลยล่ะเอา
ช่วงนี้ก็ มีหยังเฮ็ดก็ดีแล้วนะที่เนาะ
อืม
เออ
สู้ๆครับพี่น้องครับ
ใส่เงินก็ใส่เงินแบบประหยัดครับอิหยังที่บ่พอซื้อก็อย่าซื้อครับ ช่วงที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปครับ ช่วงที่ยังมีกำลังอยู่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ก็คือสุภาษิตที่เขาว่าแหละครับ น้ำขึ้นยังติด นะครับ น้ำขึ้นน้ำขึ้นให้ยังติด
น้ำขึ้นขนของหนี
น้ำขึ้นคนของนี้โอ้
ที่ไปเฝ้าที่ไปตักอยู่นั่นก็ว่า
โอ้
น้ำท่วมของเจ้าแล้ว
ก็สิเกี่ยวหยังก็สุภาษิตว่าเวลาถ้าว่า เฮายังมีกำลังเฮ็ดได้เฮาก็ เฮ็ด ก็ดังสุภาษิตที่ว่าน้ำขึ้น
ขนของหนี
<laughs> เอาคนคงนี้กับคนคงนี้
เออเออ
ถ้าว่าคนคงนี้ก็ท่วมสำนั้นละ
ครับท่วมเปียกยากอีกครับผม
เออ
เฝ้าขนเฝ้ายังหนีเฝ้าน้ำท่วม นี่ครับพี่น้อง ที่กันหยด
อันน้ำมาดิ
น้ำมา เลี้ยงปลา
<laughs> น้ำมาก็เรียกปลา
ครับน้ำมาเลี้ยงปลา
โอ้ ย โอ้ยสุภาษิตของเจ้าเราที่เนาะ
ครับ ผมเป็นคนรุ่นใหม่พี่
ก็
ผมก็เลยใส่สูงสิ
น้ำมาก็เรียกปลาเป็นบ่
ครับน้ำมันเลี้ยงป้ลา
โอ ยน้ำมาบ่ได้บ่แม่นปลากินหมดตัวดิ
ครับโบครับ
น้ำมาก็เลี้ยงปลาครับ
เจ้าเห็นนั่นหมู่เขาเฮ็ดอันนั้นเนาะ
หึ เป็นหยัง
ที่อัน ย่ำเขา เดี๋ยวไปเบิ่ง ย่ำเขาอันไปอันนั้นนะ
ไปไส
รับจ้างรายวันนะพี่
เออ
เฮ็ดงานรายวันนะ
เออ
แต่มันสิมีรับจ้างรายวันกับรับจ้างงานเหมาเนาะ
อืม
รายวันก็เฮ็ดจังซี่ครับ
คันงานเหมาดิ
อันนี้คือรายวันเนาะ
เออ
เพราะว่าเฝ้าเฮ็ดให้มัน ทำไว้ๆนะจิตนะ
อืม เอาอันนี้รายวันแม่นบ่
ครับรายวันครับทำงานรายวันครับพี่น้อง
ทำงานรายวันเฮ็ดให้มันมืดมือแม่นบ่
ครับเฮ็ดเฝ้าบ่ได้ต้องเฝ้าไว้นะครับ
เออ บ่ต้องเฝ้า
ให้มันคำเฝ้ามันคำ
เออ
แต่ก็ย่างเขาห่มแน่
เออ
เดี๋ยว
เอาไปวนอยู่หม้องห่มนั่นล่ะ
ครับไปวนอยู่อยู่ห่มเฝ้ามัน
อ่าล็อกหนึ่งนี่ก็ใส่จัก ถ้าว่า ใส่อีหลีก็บ่ฮอด
ครับ
บ่ฮอดยี่สิบนาทีดอก
หลบหลบอู้อู้เดี๋ยวก็
เออ
เดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่าย
แต่ถ้าว่า
แล้วก็
เฮ็ดแบบรายวันนี่โอ้ย
คือเขาว่า เออ
ล็อกนี่ก็ใส่เป็นชั่วโมงพู้นแหล้ว
ครับเดี๋ยวก็ห้าโมงเย็นคือเขาว่าเนี่ย
อืม เอาลองเฮ็ดแบบงานเหมาเบิ่ง
งานเหมาบ่
เออ <laughs> โอ้ โห เร็วอีหลี โอ้ไหนรอดวะ เร็วมากครับดูครับโอ้ติดเทอร์โบแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ นี่ครับ งานเหมาครับ รีบไปแปลงอื่นต่อแล้วครับดูครับ เอาเลยครับ โอ้งานรายวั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 นเออ เอออย่าจะเมื่อย
นี่ที่เจ้าเข้าใจข่อย
เออ
ข่อยพูดมักหยองเลย
เออรายวันเดี๋ยวละเออ ที่ว่าเปลืองปุ๋ย นี่ครับแดดร้อนๆอากาศ ยามเช้าก็บ่เช้าปานใดครับนี่ก็
เพราะคิดว่าฝนตกอยู่ในอีกภาษา
เออเห็นเขาเว้าอยู่ ตกก็ตกมาทางผีทางภูเขาน้ำท่วมก็บ่ต้องตกไปดอก
จะไปซ่อมเติมเขาเท่านั้นเนาะ
อืม
ตกแต่ภูเขาอยู่ทางนู้นนี่มึงห้องนี่นะ รับเองดอก
ตกก็ตกแต่พอดีพอดีครับ
อืม ผู้ขานี่สิขอยอมรับเวรกรรมตัวนี้เองแต่เพียงผู้เดียว
อืมเจ้านี่ผู้เสียสละที่แท้จริงตัวนี้
ก็ต้องให้ไป ซ้ำเติมพี่น้องหรอกให้มาซ้ำเติมให้
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทั้ง ผู้ประสบภัย แล้วก็ สถานการณ์ของโรคระบาดตอนนี้นะครับ
มีข่าวว่าลดลงลดหยังบ่ล่ะพี่
ก็มีลดลงเนี่ยแหละ
แต่ก็ใครแน่แต่ ฉีดวัคซีนวัคหยังไปแน่แหละเนาะ
อืม วัคซีนก็เริ่มสิครอบคลุมแล้ว
ขอให้ สถานการณ์บ้านเมืองเฮา กลับคืนมาได้ให้พี่น้องหาเงินหาทอง
อืมแล้วมันสิได้ ไปได้มาได้ตามปกติเนาะ
ครับ
ร้านอาหารร้านนั้นก็สิได้เปิดตามปกติ
ใช้ชีวิตแบบ
ใช้ชีวิตแบบปกติ
เออปกติบ่ต้องแบบว่าระแวงคือแต่เก่า
อืม อันนี้สิไปใช้ก็โอ้
นี่ครับ
เฮาก็ย่านเขาเขาก็ย่านเฮา
ครับ
เออใส่แต่หมองเก่าๆแม่นบ่นั่น โอ
เอาเลยบ่
้ ฮะ
ยังบ่
เรียบร้อยนี่ ใส่ไปนะเหลือจากลงนี่ เออนี่ครับปุ๋ย ถุงหนึ่งโอ้ถุงครึ่ง มันที่ได้ลกนั่นบ่ล่ะ
ใช่แล้วแล้ว
อ๋อใส่แล้วบ่
ครับ
โอ้ นี่มันดูแม่นรายวันเลยเด้อพี่น้อง ดูครับโอ้โห แบบนี้ครับ วันนี้เขาคลุมาอันเดียวครับ ผมก็เลยอยากจะช่วยอยู่นะครับแต่ว่ามัน
อ๋อครับขอบคุณหลายๆเด้อแค่ผมว่าถ้าว่าแค่คิดนี่ก็ผมก็ดีใจแล้วล่ะว่าสิซอยนี่ผมก็
ครับ นี่ครับผม เบิ้งเบิ้ง ถ้าผมไม่มาเนี่ยดูสิฟ้าไม่ครึ้มหรอกครับ
ครับ
เออนี่แดดก็ไม่มี
ขอบคุณคอนเทนต์หลายๆครับ
เอ้ยมาให้
ได้เสือเป็นวงงานของนี้
นี่ครับยืนถือกงให้กำลังใจครับ
ครับนำก็บอกมาให้เงาะ
ครับ ต้นเจ้ามาเจ้าคือบ่เอามาเนาะ
นี่แนวถือ
โอ้ยข่อยก็สิมีแนวถือมาได้บ่ นี่แหละครับพี่น้องอยู่นำกันครับ พิดกันตลอดครับ
ไอ้แต่กันครับ ลงคนก็ว่ามันจะขากันอยู่แล้ว หยอกกันว่ามันนี่หยัง
เบิ่งครับโอ้โห
เมาเลยบ่เมาเลยบ่
เอาเลย งานด่วนนี่จะไปแปลงอื่นต่อ เออนั่น เอาเฮ็ดต่อแล้ว คือ ดูครับตอนนี้แดดกำลัง เอิ้นแดดยังวะ
แต่กำลังบดๆนะครับ
แดดบดนะครับ
แต่ของเรากำลังอ่อนนะครับ
เดี๋ยว ดูดูดูเทคนิคการใส่ปุ๋ยของควานเต้ยครับ นี่ครับมืออาชีพ อย่างแท้จริงครับ นี่ครับแปลงนั้นก็ แปลงนั้นปลูกปีนี้นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ไม่มีหญ้าครับแปลงนั้นครับ ก็ สูงแล้วนะครับพอตัดแล้วแปลงนั้นนะครับ แล้วยังเหลืออีกแปลงของผมอีก ก็ประมาณได้อยู่นะประมาณ สิบกว่าคันรถนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีหญ้า ที่จะโตกินทันอยู่เพราะว่ามีน้ำนะครับ ถ้าช่วงไหนที่ ขาดฝนฝนทิ้งช่วงปุ๊บไอ้ช่วงผ่านปีใหม่ไปนี่ หญ้าก็จะโตช้าหน่อยนะครับ ก็จะไม่เพียงพอต่อการ ความต้องการของช้างนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งให้มันทันฝนนะครับ พอฝนมาเขาก็จะ ได้ปุ๋ยได้อะไรไปก็ เจริญเติบโตขึ้นนะครับ
เนี่ยที่
ฮะ
ว่าแต่หยังดอก ต้องการน้ำทุกอย่างที่
แม่น
อันมีน้ำให้กับซุ่มเย็น
เฮาสิใส่ปุ๋ยส่ำใดมันก็ถ้าบ่มีน้ำมันก็
แม่น
ไปบ่ได้ดอกนี่มันก็แห้งแห้งทิ่มซื่อๆเนาะ
น้ำคือ ปัจจัยสำคัญ
เออ
นี่แค่สองอย่างเลยล่ะ ที่ ความฮักก็สิเปรียบเหมือน ดอกบัวล่ะที่
เขาว่าหยัง
ดอกบัวนี่ สิประกอบด้วย องค์ประกอบคือสองอย่าง
อิหยัง
มีน้ำกับมีโคลนตมครับการขาดสองอย่างนี้ไปก็คือบัวครับบ่สามารถจะเกิดได้
แม่นบ่
ครับความฮักก็มีแค่นี้นะครับ
เออซั้น
มีแค่สองอย่าง
บ่มีดอกข้อยว่า บัวแล้งน้ำก็ยังมี
อ่าเป็นบัวทั้งดอยสวรรค์ครับ
แม่นบ่
อ่าบัวหิมะเลย
เพราะว่า
บัวแรกน้ำเปล่าบัวแรกน้ำมันเป็นอันมันก่อนโถ บัว
<laughs> เขาว่าหยังที่อ่าเขาว่าถ้าว่า น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งบ่
ครับ
แต่ข้อยว่าถ้าว่า <laughs> ท่วมแห้งๆก็บ่ไหวเด้อครับ ก็เอาพอดีพอดีเนาะที่
ครับนี่นะครับก็คือคือในสองอย่าง คนเฮา ก็ฮักกันก็ต้องมีความ ช่วยเหลือกัน
อืม
คันเกิดความผูกพันก็ช่วยเหลือกัน
อืม
ความรักก็จะเกิดขึ้น
แม่น
แล้วก็บุพเพ
บุพเพสันนิบาต
สารวัตร
ถ้าเฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดบุญร่วมกันมาถ้าบ่ได้เป็นคู่กันก็บ่ได้มาพ้อกันดอกเนาะ
ครับ
แม่น
ไม่ต้องไปดิ้นรนไปเลยครับพี่น้อง
อืม
ไปคิดป่าเขาขีดไว้แล้ว
โอ้โห โดน
จึงในเงี้ยเท่าที่ เฮ็ดจังไดก็สร้างหนีบ่มุมนะครับ
พอแล้วบ่นั่น
พอแล้วครับสิเอาวางไว้ให้พี่น้องนี่ครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปวานเด้อ
อืม บ่
วานแล้วก็มาซื้อมาคืนเด้อ เอานี่ฝากไว้นี่ละ
ตอนนั้นก็พอตัดแล้วนะที่เนาะ
ครับ ไปกับพ่อเดินพ่อได้กินดีๆ
เออ เอายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องของเราพลายบุญส่งน้องธันวา กดตามกด subscribe กดดิ่งกดไลค์นะครับกดเข้าไปครับกดอะไรที่กดได้กดเยอะๆครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเสร็จงานแล้วก็จะกลับไป เอาน้ำให้ช้างต่อนะครับที่บ้าน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับโชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ